ส่วนข้า คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้ก็มาเข้าสู่แอปพลิเคชันตัวหนึ่งชื่อ XT.com นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระดาน Exchange อันหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในระดับ tier 2 tier 3 นะครับ อันดับของกระดานอยู่ประมาณ 28 ถึง 30 นะครับ แล้วแต่จังหวะของการซื้อขายในราย 24 ชั่วโมงละกันนะครับ ถือว่าเป็นกระดานที่ไม่ขี้เหร่เลยนะ ถึงแม้ว่าหลายท่านจะบอกว่าค่าไอ้เทรดเนี่ยมันแพงนะครับ แต่ ความแพงของมันก็คุ้มนะ เนื่องจากว่ากระดานนี้รู้สึกว่าจะ มีการเล่นเหรียญเองด้วยนะครับทำให้เหรียญบางเหรียญเนี่ยมันมีจังหวะในการเทรดนะครับ ค่อนข้างดี หมายถึงเล่นสั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหรียญต้นน้ำก็มีหลายเหรียญอยู่เหมือนกัน เอาแหละวันนี้เดี๋ยวเราไปแนะนำกันทีละเหรียญด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของ P2P เป็นหลักๆนะครับ แล้วก็เรื่องของกระเป๋าต่างๆนะครับ เพราะว่ามันมีระบบการจัดการเนี่ยลอกหรือ Copy มาจาก Binace เลยก็ว่าได้นะครับ ก็มีหลายตัวที่น่าสนใจ แต่ P2P ก็ต้องย้ำนะครับว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะครับ รออีกสักปีหนึ่งแล้วมันจะใช้ได้ดีขึ้น โอเคครับ เราเข้าหน้าแอปเลยนะครับ ตัวนี้เรากดที่ Binace นะครับ มาหน้าแรกนะ เราจะเห็นกระเป๋าต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น Wallet Spot Fiat Margin Future และ Order นะครับ ก็จะมีกระเป๋าอื่นๆ อ่ะ แต่ละอย่างจะทำยังไงนะครับ เราจะค่อยๆไปอธิบายด้วยกันนะครับเอามากระเป๋า Fiat ก่อนนะครับ อันนี้คือการทำ P2P นะครับ คุณสามารถเข้าไปซื้อเข้าไปขายเนี่ย เหรียญคริปโตบนนี้ได้เลยนะครับ แต่ผมยังไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าร้านค้ามันยังมีไม่เยอะนะครับ แต่จะทำให้ดูก่อนวันนี้ว่า มันเป็นยังไงนะครับ คุณก็สามารถที่จะเลือกสกุลเงินที่จะสามารถเข้าไปซื้อเข้าไปขายได้นะ ตอนนี้มีแค่ USDC และ USDT นะครับ หรือจะเข้าไปซื้อก็ได้นะครับ ผ่านระบบของ credit card นะครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ รอสักหน่อยนะครับ ตลาดคริปโตกลับมาเมื่อไหร่ก็เขาน่าจะมีการเพิ่ม เขาเรียกว่าความสามารถของกระดานมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น Simplex Ites นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มในการชำระเงินนั่นเอง เรามาดู Order นะครับ Margin คือการเทรดแบบกู้ยืมนะ สินทรัพย์นะครับ คุณก็สามารถเข้าไปดูตรงนี้ได้นะครับ เอาละเดี๋ยวเราค่อยๆไล่เป็นทีลำดับนะครับ ในท้ายคลิปด้วยกันว่าแต่ละกระเป๋าอ่ะมันเอาไว้ทำอะไรมีความสามารถอะไรนะครับ เอาละ margin นะครับ future นะครับ ก็หมายถึงเทรด future นะ แล้วก็ order นะครับ แล้วก็เงิน fiat นะครับ เงิน fiat ก็คือ P2P เนาะ spot คือเทรดแบบปกตินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ future นะครับ คุณก็สามารถที่จะเทรดได้หลายอย่าง อ่ะ other อันเนี้ยนะครับ ผมก็ใช้เขาเรียกว่าการ saving หรือการ staking นะครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่หน้านี้เหมือนกับของ Binace นั่นแหละนะครับ คุณก็สามารถเข้าไปได้เลยนะ อันนี้คือการทำ saving เพิ่มนะครับ คือคุณจะจอยกับอะไรอะนะครับ แค่กดปุ่มจอยเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนนะครับ เขาเรียกว่าการย้ายนะครับ เหรียญไประหว่างกระเป๋านะครับ ลองหาวิธีดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะทำยังไงได้บ้างนะครับ กระเป๋าไหนคุณมีเงินแล้วคุณอยากจะโยกไปกระเป๋าอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน โอเค ข้อมูลเนี่ยน่าจะมีประมาณนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูทีละตัวด้วยการอธิบายหลังจากนี้นะครับ อย่างละเอียดนะ ฉะนั้นกระเป๋าเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 4-5 กระเป๋านะครับ ผ่านFinance นะครับ ปุ่มที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ สีเหลืองๆน่ะนะ มันก็จะมี wallet นะครับ Spot Fiat นะครับ Margin Future Order นะครับ แต่ละกระเป๋าเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน คืออยู่ที่ว่าคุณจะเอากระเป๋าเนี่ย หรือว่าเอาเงินเนี่ยไปไว้ที่กระเป๋าไหนนะครับ ถ้า wallet เนี่ยคือเป็น wallet ทั่วไปหรือกระเป๋าทั่วไปนะครับสำหรับ Spot คือการเทรดทั่วไปนะครับ แล้วก็เงิน Fiat คือการทำ P2P แล้วก็ Margin นะครับ คือสัญญาการกู้ยืมอะไรพวกนี้นะครับ การเทรดแบบกู้ยืมอะนะครับ โดยใช้อะไรค้ำประกันอ่ะ เดี๋ยวก็คุณไปตามคลิปอื่นเอานะครับ แล้วก็ future คือการเทรดแบบ future นะครับ Other นะครับ คือการ saving หรือ staking นะครับ มันก็จะไปปรากฏอยู่บนกระเป๋าตรง other เนี่ยแหละนะครับนั้นข้อมูลไม่มีอะไรมากนะครับ แต่วันนี้สาธิตให้ดูนะครับว่าการทำ P2P เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีความสลับซับซ้อนต่างจาก Binance ยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่ายังไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องของ P2P ก็ยังไม่ได้อัปเดตหรือมีร้านอะไรมากมายนะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยไม่แน่นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไป ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เอามาอธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปอื่นกันอีกทีนะครับว่าพอเวลาเราจะต้องการ Deposit กับ Withdraw เนี่ยเราทำยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมานะครับว่า Deposit กับ Withdraw ทำยังไงนะครับ ในกระเป๋าอันนี้นะ ในตัวนี้นะครับ เราน่าจะทำคลิปไปบ้างแล้วกับ Bitbank แหละนะครับ มีการโอนระหว่างไปมาได้นะครับ ก็ติดตามชมได้นะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่าXT Exchange นะครับ จะเป็นหนึ่งกระดานในใจคุณ และสำหรับวันนี้ผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชมด้วยกัน และหวังว่าพอร์ตการลงทุน เกี่ยวกับ เหรียญต่างๆนะครับ ก็จะ เติบโตไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ